เราเป็นโรคอะไร
กราบสวัสดีครับคุณ
ไม่ต้องหายา
เชียร์ทุกทุกท่าน
แยกตรง
วันนี้มาอยู่กับผมเองช่องยูเอ็นเจ
ใช่แล้วคุณหมอบอกว่าการรักษาหนึ่งก็คือคีโมเนี่ยไม่แน่
เจ N R T R Y เฮ้ย
ว่าอยู่ใน ระบบแพร่กระจายแล้ว การรักษาก็คือต้องใช้ยาพระเศร้า
ชิบหาย
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานอกเหนือจากสิทธิ์บัตรทองยาเนี้ยในราคาที่เม็ดละ
ทุกคนคะ ดูสิคะ
สองพัน บาท
บึ้ม
ก็พี่กรณ์ต้องทานสอง
monster ไม่ตายแต่นี่ตายแทน
สองครั้งต่อหนึ่งวันตกวันละ สี่พัน อย่างเงี้ยค่ะ รวมแล้วก็เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นสิทธิ์โดยตรงเนี่ย
เย่
ข้าราชการเนี่ยสามารถเบิก
ฆ่ามันทิ้ง
ใช้ยานี้ได้นะคะแต่ด้วยเราที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยกฎหมายยังไม่รองรับในเรื่องของการสมรสเท่าเทียม
กดเลย เย่ผม
เราสองคนก็เลย ปฏิเสธการรักษา เลือกที่จะประคับประคองให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด
ตายแป๊บ ตีลังกาหัวกลับ
อยู่ สองคน
ก็ก็ฝากไว้เลยสำหรับใครที่
เฮ้ย
มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้เราก็เรียกร้องเรื่องนี้กันมานาน
ดีนะที่ไม่มาหล่นมาทางนี้ตายแน่
อืม
หน้าเขียวเห็นไหม
ก็หวังว่าสังคมอาจจะเปิดโอกาส
จากหน้าเขียวเห็นผมไหม
ในการยอมรับเพศที่สามมากกว่านี้หน่อย
กดเลยนะ
วันนี้อยู่กันมาห้าปีมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ก็ ไม่ว่าผมจะอยู่ จากนี้ต่อไปอีก กี่ปีก็ช่างนะผมถือว่าก็ช่างเลยนะครับ ผมก็จะถือว่า คนคนนี้คือคนสุดท้ายที่ผมจะรัก นะ
แค่ทุกคน
และผมจะรักคนคนนี้ตลอดไป
ซูมแบบเนี้ย ซูมแบบเนี้ย เนี่ยซูมแบบเนี้ยแล้วก็ทำเนี้ยเดินไป
ก็อยากฝากบอกพี่กรณ์ว่า ชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะ
คุณผู้ชมจะเห็นทางออกนี้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะ
นะคะ ตัวนี้มันเป็นแค่บททดสอบหนึ่งที่
อย่างนี้
มันอาจจะยากไปแต่ว่านิกกี้ก็จะพาพี่กรณ์ช่วยติวข้อสอบพี่กรณ์ข้อนี้ให้มันผ่านไปได้แล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ให้มาทางนี้ทางตัน
แล้วก็เราก็จะไปทะเลด้วยกันอีก
ตรงนี้มี monster ถ้าตรงไหนมี monster แปลว่ามีทางออก
นะคะ
มันมีสองทางออกมีทางออกหนึ่งหลอก อันนี้คือทางออกจริง ไม่
ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้คุณกรณ์จะได้จากโลกนี้ไปแล้ว
เอ้า
แต่เราก็หวังว่าสิ่งเล็กๆ
มันไม่ช่วยเลย
เรื่องการสมรสเท่าเทียมที่คุณกรณ์และคุณนิกกี้เคยหวังไว้ จะกลายเป็นจริงได้ในสักวันค่ะ คู่รักคู่ไหนที่สนใจมาถ่ายทอดเรื่องราวความรักในรายการ สามารถส่งแฟนเพจเข้ามาได้ที่ inbox แฟนเพจคู่
เพื่ อน ช่วยช่วยหน่อย
สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามรายการ Couple on Rock ใช่เลยกันต่อทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นทางช่อง
เย้ หาย
สามไม่อยากเป็นรักโควิด
ผม
อยากเป็นคู่ชีวิตของเธอมากกว่า สวัสดีค่ะ
ผมว่าผมฆ่าตัวตายกว่า โอเคมาแล้ว แล้วก็หมดเวลา
เป็นรายการทั่วไป
ผมกด reset ก่อนที่มันจะอันนี้
สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันไม่จะ เปิดคนแรก Easy เอาบีมาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบแล้ว โอ เอ็ม จี ศูนย์สองสองศูนย์ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่างนะ อืมโอเอิม คำว่า โอ เอ็ม จี เนี่ยโอ้แม่เอ้ย ไว้แม่งกระโดดไปสายเว้ย
งานเขาบอกว่า อาหารเด็ดเมนู
ไปโปรป่าวะประเด็น
มาแล้วครับผมภารกิจติดโบชาในวันนี้ครับพามาอร่อยชวนเคิมกับโอมากาเสะกัญชา
นี่ตามมาเลย คิวเลอร์
โอ้โหเป็นโอมากาเสะร่าเริงน่ารัก
ชิงตัดขาดเย้ โอ เอ็ม จี สองศูนย์หนึ่งห้า เค
ตามผมมาครับ
เพื่อน เพื่อนเกือบตาย เลือดขึ้น หยุด อุกกาบาต ตกเข้าไป เรียบร้อย
เราอยู่ในร้านโคโค่ Japanese Restaurant สาทรซอยสี่เรียบร้อยแล้ว
ผมต้อง กด reset ให้ได้
ครับ
โอ้ กด reset ง่ายหน่อยเพราะมันยังไม่สูงมาก
หรือว่าโอมากาเสะกัญชาเนี่ยเราเอากัญชามาทำให้ถูกกฎหมายเหรอครับเชฟ
จริงๆแล้วถูกกฎหมายครับ ส่วนที่ผิดกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวที่เป็นดอกของเขา
เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมต้องไปเข้า
ตัวนี้ส่วนที่เป็นใบ
ห้องน้ำ
รากต้นสารที่เป็นพวก ที เอช ซี น้อยมาก
คืออะไรครับเชฟครับ
ตัวนี้เป็นสารที่ก่อให้เกิดความมึนเมา
อ๋อคนที่แบบเป็นเคลิ้มที่เป็นยาเสพติดนั่นคือตัวดอกเขา
ใช่ตัวดอก
ที เอช ซี แล้วกัญชาที่ทางร้านจะรับมา ครับเชฟ
กิโลละประมาณหนึ่ง
The Monster อ่ะ The Monster เตอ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 
เป็นใบที่คัดพิเศษ
คัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นแบบพรีเมียมเลย
อ่ะ อ่ะ
อยู่ในคอร์ส
ไอ้เบ๊
คุณผู้ชมครับ
ในคอร์ดหนึ่งจะมีทั้งหมด
ชิงตาย
ครับผมในราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
สามพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
บ๊ายบาย เจอความแหลกแก
จุนไซยอดบัวอ่อน
อีกสักสองสามด่านผมก็หยุดอัดคลิปแล้ว แล้วผมก็ไปเข้าห้องน้ำผมปวด อึ
หมูของ สาหร่ายแล้วก็มีกลิ่นทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน
วิ่งเร็ววิ่ง
ว่า
โดดเข้ารู
ใบกัญชา
อ้าว ได้เวลาขโมยน้ำหมดตู้แล้วคุณผู้ชม
ครับผมจะเป็นซาซิมิที่เรานำมาตามฤดูกาลมานะครับผมตัวนี้จะมีเป็นใบกัญชาที่เรานำมาลง
ขโมย ขโมย อ้าวทำไมได้แค่นั้น เออต้องได้เยอะอย่างนี้
นี่ครับ นี่ มีคาเวียร์อยู่ด้วยนะครับไข่ปลาคาเวียร์ที่ประจวบเขาพรีเมียมจริงๆครับ
ขโมยมา ให้หมด เมื่อวานเมื่อวานตั้งแต่ที่ผมถ่ายคลิปอะ ผมก็ขอโทษนะผมไม่ได้มองไอ้น้ำอันเนี้ย
เนื้อปลา
มันมีหลายอันอยู่ข้างๆแต่ผมไม่ได้มองผมไม่เห็น
มีความแบบ คาเวียร์เนี่ยรสชาติจะแบบมีความเค็มของไข่ปลาคาเวียร์อยู่
ด่านนี้จบผมจบคลิปนะ
เปลี่ยนจริงๆครับ
ผมไม่ไหวละ
ผมแนะนำให้ทานตัวใบ
ไล่ด่านนี้หมดก่อน
ใบกัญชา
ใช่ครับ
ให้ทานเข้าไปเลยเหรอเชฟ
ใช่ใบสดๆเลยครับผมอยากให้ใช่ผมอยาก
สดเลย
ต้องไปเข้าห้องน้ำ
ให้ชิมรสดั้งเดิม
อ่ะให้สองสามด่านโบนัสให้หนึ่ง
เขียวเลย
โบนัสให้ด่านเดียวพอโบนัสให้ด่านเดียวพอ
เขียว
ผมไม่ไหว
ใช่ครับผมแต่เดี๋ยวมาดู
หลบตรงนี้หลบตรงนี้ไม่ต้องด้วย อ้าว ถ้าผมยืนตรงนี้นี่คือไม่โดน อ้าว ให้สองด่านเฮ้ยให้ด่านเดียว
ปลาทอดกรอบ
ด่านนี้หมดปุ๊บเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้
แล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็แปะด้านบนด้วยทองคำอีกจานนี้คือไฮไลท์
ให้อ่ะ สองด่าน ไอ้ด่านนี้จบเลขหนึ่งด่าน
ที่เชฟบอกเลยว่าจะลืมทุกคำที่เคยกินมาเลย
โอเค
อุ้ยมีความแบบนวล
ด่านหนึ่ง
ไม่เหม็นเลยตอนแรกที่ผมโดนเชฟหลอกให้กินใบกัญชาแบบสดๆขมมากเหม็นเขียวมาก
กดเลย
แต่พอนำมาทอดกรอบ
กดเลยไม่กล้ากด บอดี้มา
แล้วกินกับอูนินี่คือแบบ
โอ้เบาดีก็นานนานจริง
คนละเรื่องกันเลย ดีมาก
โอ้ ไม่ไหวแล้วปวดคอ
เรื่องเรื่อง
ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วคุณผู้ชมผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
ในเรื่องของการนำเสนอ
นี่เชฟไม่ได้แกล้งนะครับเชฟให้เราเรียนรู้
ใช่ครับคอร์สต่อไปก็จะเป็น
ไม่ไหวแล้วผมต้องจบคลิปแล้วแน่ๆเลยนะ
ที่พรีเมียมที่สุด
อ่ะเดี๋ยวดันบอดี้หมดก่อน
ตัวเอง
ผมยอมเพื่อคุณผู้ชมได้
ใช่ครับตัว
ผมทำได้ทุกอย่าง
ในตัวที่เป็นซอสครับผมเรานำตัวที่เป็นตับของไก่กรอบนี้นะครับเป็นซอสผสมกับตัวที่เป็นกัญชาลง
โอเคก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมไม่ไหวแล้วผมต้องไปเข้าห้องน้ำบาย